พลพรรคนักปรุง สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กับเด็กต่อครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารแล้วก็สอนเด็กทำอาหารต่อนะครับสองเมนูที่พลเตรียมมาในวันนี้ก็มีความยากง่ายที่แตกต่างกันนะครับเมนูหนึ่งเนี่ยเด็กสามารถทำได้เองเลยส่วนอีกเมนูหนึ่งอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เล็กน้อยนะครับเมนูที่เตรียมไว้ในวันนี้จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาพบกันในครัวดีกว่าครับตอนนี้พลขอไปเตรียมตัวแล้วครับ พลพรรคนักปรุง เอาล่ะกลับมาแล้ววันนี้นะครับพลก็อยู่กับน้องพราวเช่นเดิมนะครับน้องพราวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออน่ารักที่สุดเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า Chicken and Cheese Burger นะวันนี้เราทำ Burger ไก่นะแต่เป็นแบบไก่สับน้องพราวคิดว่าน้องพราวทำได้ไหม
จะพยายามไม่แน่ใจ
โอเคอย่างนั้นต้องมาดูอ่ะขอใส่ผักใน Burger หน่อยได้ปะ
ได้ค่ะ
เมื่อวานนี้น้องพราวบอกว่าชอบกินแครอทนะคะอ่ะขูดกับอันเนี้ยเดี๋ยวลองขูดดูลูกเราเอาสักกี่กรัมดี ห้าสิบกรัมแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อ่าพอแล้วอ่ะแค่นี้ก็พอละ เราจะต้องเพิ่มความเหนียวนุ่มให้กับตัว Burger ไก่ของเราเราจะใส่เป็นขนมปังป่นลงไปนะครับวันนี้ขนมปังที่ใช้เนี่ยเป็นขนมปังโฮลวีตชนิดเนื้อละเอียดปกติหนูกินโฮลวีตบ้างปะ
กินค่ะ
กินนะหนูเคยเห็นโฮลวีตเนื้อเนียนขนาดนี้มะ
ไม่
เอออันนี้เป็นเนื้อเนื้อโฮลวีตที่แบบว่าเกือบเหมือนขนมปังธรรมดาเลยเนาะเราไม่เอาขอบนะลูกเราหั่นขอบทิ้ง บดให้ละเอียดนิดหนึ่งนะคะ ปึ๊บอ่าแล้วเรามีใส่ไก่ด้วยอีกสองร้อยกรัมอ้าว เดี๋ยวน้องพาคนให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
อ้าวต่อมาเราปรุงรสนิดหนึ่งนะคะอันนี้เราใช้ซอสถั่วเหลืองนะลูกใช้เท่าไหร่ดีอะ
หนึ่งช้อนชา
อ่ะหนูตวงแล้วกัน แล้วก็เด็กๆก็ชอบน้ำผึ้งนะครับอ่าหนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่เราใส่แล้วเนี่ยเราต้องใส่เกลือพริกไทยด้วยเกลือพริกไทยเราไม่ต้องใส่เยอะใส่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะ โอเคคลุกไปคลุกมา อ่าละอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักอันนี้ไว้ก่อนไหมคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกส่วนหนึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเด็กๆไม่กินหอมใช่ป่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะทำหอมแบบหวานๆอร่อยๆอย่างเงี้ยคิดว่าเด็กกินได้ไหม
น่าจะได้
อภพลจะใช้กระทะใบนี้กระทะใบนี้เป็นกระทะอะไรรู้ไหมลูก
กระทะนอนสติ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ non-stick เนี่ยแปลว่าอะไรไม่ติดใช่ไหมแล้วใบนี้เนี่ยเขาเคลือบถึงสี่ชั้นนะครับเคลือบผิวเรื่องสี่ชั้นเสริมความแข็งแกร่งด้วย Marble Coating แล้วก็ Ceramic Alloy ด้วยช่วยเพิ่มความทนทานในเรื่องของการขัดสีและขีดข่วนได้อย่างดีเราก็ใส่น้ำมันรำข้าวประมาณสองช้อนโต๊ะ อ่ะหนูผัดเลยหั่นไปให้แล้ว
เทหมดเลยนะคะ
ใช่เทหมดเลยแล้วค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเราใช้ไฟไม่สูงมากนะคะเราผัดสิบห้านาทีเดี๋ยวเอาพลไปดูข่าวก่อนแล้วจะกลับมาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้นะอ่ะโอเคหนูผัดไปเรื่อยๆไปแล้วลูก
อาพลคะพอหรือยังคะ
ไหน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 ได้แค่ไหนล่ะคะ ได้นั่งพักแป๊บเดียวเองกี่นาทีแล้วลูก
ประมาณเกือบสิบนาทีแล้วค่ะ
เกือบสิบนาทีแล้วเหรอเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสละเด็กๆชอบหวานใช่ไหมเราก็ต้องใส่น้ำตาลอันนี้เป็นน้ำตาลอะไรเอ่ย
น้ำตาลทรายน้ำตาล
น้ำตาลทรายน้ำตาลถูกต้องครับอันนี้คือน้ำตาลทรายน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง
อ้าว
นะคะแต่มันไม่ได้แดงเนาะทำไมเขาถึงเรียกว่าแดงเนาะ เด็กก็เลยงงเลยอ่าผัดด้วยค่ะ เสร็จปุ๊บอืมอันนี้เลยเป็นเคล็ดลับความอร่อยนั่นก็คือน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลินะครับเพราะทำให้ได้รสชาติและกลิ่นหอมที่สำคัญเมื่อนำไปใช้ประกอบอาหารนะครับยังได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ เอาละนิ่มดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอามันออกมาพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดแฮมเบอร์เกอร์ของเราแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปไปไปทอด Burger ไก่ของเรานะคะเรามาทำขนมปังก่อนดีกว่าขนมปังอันนี้ดีมากๆเลยนะคะเป็นขนมปังสำหรับแฮมเบอร์เกอร์โดยเฉพาะแล้วก็โรยงามาได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยข้อสำคัญที่สุดน้องพราวรู้มาว่าเราต้องดูในเรื่องของอะไร
ความสด
ความสดใหม่ใช่แล้วเพราะของยี่ห้อเนี่ยที่ใช้นะเขาส่งตรงถึงร้านทุกวันเลย อ่ะเราทำสักสามชิ้นแล้วกันนะคะก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยขนมปังเนี่ยเราจะต้องทาเนยนิดๆนะทาด้านในนะคะ ทั้งสองด้านเลย เดี๋ยวเราเอาเข้าอบ ไม่ต้องไฟแรงเอาสักนี่เท่าไหร่เนี่ยร้อยสี่สิบ ให้เขาพอร้อนแต่ตอนนี้เรามาทำแฮมเบอร์เกอร์ไก่ของเราก่อนดีกว่านะครับเราใช้น้ำมันรำข้าวนะเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยนำมาผัดไส้ Burger เนี่ยไม่มีกลิ่นจึงทำให้อาหารที่เราทำเนี่ยได้กลิ่นและรสชาติของส่วนผสมที่เราต้องการอย่างเต็มที่เลยคือว่าไม่มีกลิ่นอื่นมารบกวนนะครับและน้ำมันรำข้าวก็ยังให้วิตามินและสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยอ่ะเราใส่ลงไปนิดหนึ่ง
ขอถามอย่างนึงค่ะ
ได้
คือที่เอาคนเคยบอกหนูว่าถ้าเวลาจะรู้มันสุกไม่สุกให้ทำอย่างเงี้ยต้องทำปะคะ
ทำได้ทำได้น้ำมันอุ่นๆละอ่ะเดี๋ยวปั้นนะคะเอามือชุบน้ำนิดหนึ่งเวลาที่เราปั้นเนื้อจะได้ไม่ติด อ่า เห็นไหมไม่ติดจริงๆด้วยอ่าชิ้นสวยแล้วก็วางลงไป ใส่ลงไปอีกชิ้นหนึ่งเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอใส่มุมนี้แล้วกันนะอ่า เอาละ นี่เมื่อกี้น้องพาวมีคำถามว่าดูยังไงถึงสุกไม่สุกใช่ไหมคะตอนนี้รู้ยังคะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
อ่าดูยังไงสอนคุณผู้ชมหน่อยเร็ว
ถ้าเวลากดลงไปแล้วมันเด้งขึ้นมาแปลว่ามันสุกแล้วแต่ถ้ากดแล้วมันไม่เด้งขึ้นมาก็แสดงว่ามันยังไม่สุก
อืม อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราสุกหมดยัง
สุกหมดแล้ว
สุกหมดแล้วนะครับแล้วก็สีสวยแล้วอ่ะปิดไฟระวังไฟนะลูกดูขนมปัง ไม่ต้องให้แบบว่าสีเกรียมอะไรมากมายแค่ร้อนๆนิดๆหน่อยๆพอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบขนมปังกันนะครับ ใส่แค่นี้จะเยอะไปมะ
ไม่
ไม่นะ ที่โรงเรียนมีเมนูให้เลือกด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ แต่ทุกวันจะไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าอยากกินเมนูไหนมันก็จะมีป้ายก็ไปไปเข้าแถว
อ่ะ อ๋อเหรอแล้วเราต้องมีคูปองคูปองอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะเราก็วางชิ้นเนื้อของเราลงไปนะคะชิ้นไก่ของเราลงไป โอ้ยร้อนนะเนี่ย ชอบทานชีสไหมคะ
ชอบค่ะ
ขอใส่ชีสด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
บ้านนี้เป็นบ้านที่ชอบทานชีสครับชีสที่ใส่ก็เป็นอะไรก็ได้นะครับ เสร็จละเรียบร้อยอืมนะครับก็ปิดสวยงามจบแล้วเมนูนี้มีชื่อว่า
Chicken and Cheese Burger ค่ะ
ครับนี่หนูคิดว่าถ้าเกิดสมมติจัดงานเลี้ยงกับเพื่อนๆเล่นๆเงี้ยทำให้เพื่อนทานได้ไหม
ได้ค่ะ
สำหรับเมนูนี้นะครับ Chicken and Cheese Burger เดี๋ยวผมกับน้องพราวพักสักครู่หนึ่งทาน Chicken and Cheese Burger กันก่อนแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ย คุณอามีเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งเป็นขนมมาฝากอยากรู้ไหมว่าเป็นอะไร
อยากรู้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวยังไม่บอกไปพักสักครู่กันครับ พลพรรคนักปรุง
Test for beauty.
เอาละครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำขนมอร่อยๆกันเป็นช็อกโกแลตมูสลี่คุกกี้มูสลี่เนี่ยเขาเป็น รูปแบบหนึ่งของอาหารเช้าคล้ายๆคอนเฟลกหนูทานคอนเฟลกมะ
ใช่
บางทีคอนเฟลกเขาก็จะมีใส่ข้าวโอ๊ตมาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นข้าวโอ๊ตอย่างเดียวนะครับมูสลี่เนี่ยจะเป็นข้าวโอ๊ตนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวันมีลูกเกดมีฮาเซลนัทมีมะพร้าวน้ำผึ้งแลคโตสนะครับเรียกว่าสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพหรือแม้แต่เรื่องของความสวยงามผิวพรรณของเหล่านี้ก็บำรุงผิวด้วยไม่ได้ทำให้สุขภาพดีอย่างเดียวนะคะส่วนประกอบมีแค่อันเนี้ยถุงเนี้ยนะคะกับช็อกโกแลตซึ่งช็อกโกแลตที่เราใช้เนี่ยเป็นช็อกโกแลต compound นะครับง่ายๆเลยนะครับมาสับนิดนึงแล้วไปละลายก่อนนะครับ อ้าวละลายดีแล้วน้องพราวหนูรู้ไหมว่าช็อกโกแลตเนี่ยมันจะกลับมาแข็งอีกทีหนึ่งตอนที่ว่ามันเย็นๆเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันร้อนๆอุ่นๆใช่ไหมเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้แหละลงไปผสมละ อ่ะน้องพราวตัดให้หน่อยค่ะ อ่าเราใส่ลงไปนะครับ อ่าค่อยๆใส่แล้วเราคน ลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะต้องใช้อันนี้เป็นกระดาษกันติดนะครับหรือว่าจะใช้เป็นกระดาษไขก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ช้อนคนละสองคันนะครับ เราก็ทำชิ้นสักประมาณเท่านี้ วางให้มันเกาะๆกันนะคะ นี่ ต้องพาวางให้มันติดๆกันสุมๆกันมันก็จะติดกันเอาละ ระหว่างนี้เราก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะแล้วเราก็พักสักห้านาทีแล้วเรากลับมาดูกันเราลองดูคุกกี้ของเราสิแอบนี่อ่ะเดี๋ยวเราจัดลงถ้วยสวยๆครับน้องพราวหนูว่าอย่างนี้เพื่อนๆหนูชอบมะ
ค่ะ ชอบค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมะ
ค่ะ
อืม อ่าตบมือให้กับตัวเองหน่อยแล้ว ทำอาหารสนุกมะ
สนุกค่ะ
จะมาทำอีกไหมคะ
ทำ
โอเคสมมุติเพื่อนๆอยากรู้สูตรของเจ้าอาหารตัวเนี้ยที่ชื่อว่าช็อกโกแลตมูสลีคุกกี้เขาจะเข้าไปดูได้ที่ไหนน้องพราวรู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
ที่ไหนเอ่ยบอกเขาไปเร็ว
ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม
โอ้โหรายแล้วเว็บไซต์เราดังขนาดนี้เลยนะครับวันนี้นะครับทำขนมทำอาหารกับน้องพราวนะครับสนุกมากเลยนะครับแล้วเราก็ได้อะไรออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเชื่อว่าเด็กๆที่ได้ดูก็อาจจะทำได้เหมือนน้องพราวด้วยเช่นกันวันนี้ผมและน้องพราวลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ